ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารัก ของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้มีของเข้าใหม่นะคะแต่ราคาเพิ่มขึ้นอีกอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะหน้า มันเป็นหน้าฤดูกาลที่เขามีงานเขาแย่งกันซื้อผ้าไหมผ้าไหมก็เลยขึ้นราคาตลอดค่ะ ค่ะถ้าช่วงเข้าพรรษาไม่มีงานค่ะผ้าไหมจะอยู่ตัวค่ะคุณแม่ไปเที่ยวนี้ไปเอาผ้าเที่ยวนี้ค่ะ ได้ราคาใหม่มาอีกค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ 1,800 บาทเป็นผ้าสวยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะลายสวยลายไทยนะคะราคา 1,800 บาทเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ1,300ค่ะไอ1,800 บาทค่ะ สามตะกอทอมือค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะลายสวยค่ะลายออกใหม่ค่ะเป็นลายเหมือนลายดาวค่ะ ค่ะสวยค่ะดอกพิกุลเล็กๆค่ะล้อมค่ะล้อม ดอกพิกุลเล็กๆค่ะล้อม โคมห้าค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะชอบผืนไหนชอบลายไหนค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะวันนี้ได้ 1,800 บาทนะคะขึ้นมาอีกปกติคุณแม่จะขาย 1,750 แต่เดี๋ยวนี้ เมื่อวานผ้าขึ้นมาอีก50 บาทค่ะ ค่ะเลยได้ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเพราะว่าช่วงงานช่วงเทศกาลนี้ค่ะเขาจะพ่อค้าแม่ค้าจะเดินหาซื้อผ้าค่ะซื้อผ้าแบบ บางทีเขาก็เอาไปส่งคุณแม่ไปเจอเขาไปส่งที่ประเทศลาวค่ะ ค่ะมีพ่อค้าแม่ค้าซื้อคนละ200,000 300,000ค่ะแบบนี้ค่ะผ้ามันก็เลยดีดตัวขึ้นค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะลายนากน้อยขั้นค่ะขั้นเป็นทางน้ำไหลนะคะเป็นลายนากน้อยพื้นผ้าออกม่วงชมพูค่ะ ค่ะสามตะกอทอมือค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะวันนี้นะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะยาว2กว้าง1ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะเป็นหมีนากน้อยนะคะแต่เขาทอแบบขั้นค่ะ ค่ะขั้นทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะช่วงนี้ผ้าจะขยับตัวขึ้นทุกเจ้านั่นแหละค่ะเพราะว่า เขาจะมีพ่อค้าแม่ค้าไปเดินหาซื้อค่ะซื้อเอาส่วนใหญ่ส่งค่ะบางทีเขาก็ส่งต่างประเทศ ค่ะบางทีส่งประเทศลาวบางทีก็ เขาไปขายตามงานค่ะช่วงนี้ค่ะ ค่ะตามงานโอท็อปค่ะพวกนี้ค่ะเขาพ่อค้าแม่ค้าเขาจะถ้าช่วงมันหมดฤดูฝนเนี่ยค่ะงานโอท็อปมันจะเยอะค่ะบางทีเขาก็ซื้อไปลงที่เมืองทองธานีค่ะผ้ามันถึงดีดตัวขึ้นนะคะคุณแม่จะแจ้งให้ทราบค่ะ ค่ะมีงานเมืองทองธานีพวกแม่บ้านก็พวกกลุ่มโอท็อปเขาก็มาหาผ้าที่ร้านแบบนี้แหละค่ะร้านใหญ่ๆนะคะไปโชว์ในงานโอท็อปเหมือนเมืองทองค่ะผ้ามันถึงดีดตัวขึ้นนะคะค่ะพ่อค้าแม่ค้าเดินหาซื้อผ้าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายขออุ้มซับค่ะสวยงามมากค่ะค่ะดูดีดูเด่นค่ะผืนผ้าเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นค่ะเลิศหรูดูเด่นมากนะคะสวยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ แจ่มทุกผืนค่ะ 1,800 บาทค่ะเป็นลายขออุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะผ้าเนื้อผ้าหนาดีค่ะเกรดดีนะคะหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะเกรด A เลยค่ะผ้าสวยค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะวันนี้ผ้าเข้าใหม่ลายสวยๆนะคะมีแต่ผ้าลายสวยๆเที่ยวก่อนคุณแม่ไม่ได้เลือกเขาส่งมาให้ค่ะเที่ยวนี้คุณแม่ไปเลือกเองก็ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะลายสวยมากค่ะลายเหมือนลายผีเสื้อนะคะ ค่ะลายใหม่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,800 บาทค่ะสวยตลอดกาลค่ะเป็นพื้นผ้าออกโทนสีม่วงแก่หน่อยนะคะ ค่ะงามค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะลายสวยค่ะสวยค่ะเป็นผืนนี้เป็นลายออกมาใหม่ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ไม่ได้ถามว่าเขาเรียกลายอะไรเหมือนลายดอกไม้นี่แหละพูดตรงๆว่าเป็นลายดอกไม้ค่ะ ค่ะเพราะว่าตั้งชื่อให้ก็ พวกแผนกมัดผ้าไหมกลุ่มมัดไหมมัดหมี่ทอผ้าไหมนี่ก็ แต่ละชื่อก็ส่วนมากพากันตั้งค่ะมันตั้งเองค่ะนี่ก็เป็นร้อยดาวเก่าแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยออกใหม่นะคะ เสริมเติมแต่งออกมาใหม่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะร้อยดาวค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะแต่เขาก็ ค่ะเขาก็เสริมเติมแต่งไปให้มันสวยดูดีดูเด่นนะคะแต่ละลายนะคะ ค่ะพวกพนักงานพวกแผนกการมัดผ้าไหมนี่ค่ะเขาจะฝีมือมากค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะร้อยดาวค่ะสวยมากค่ะร้อยดาวออกมาประยุกต์ใหม่ออกมาอีกนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณแม่ค่ะถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะ add ไลน์ค่ะเพราะว่าคุณแม่จะได้ส่งภาพให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะนี่ลายไทยสวยงามมากค่ะผืนผ้าเป็นสีค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลเวลาคุณแม่ยกขึ้นสีจะเปลี่ยนนะคะ ค่ะเวลาเดินออกจากกล้องแบบนี้ค่ะโอเคสีจริงนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะสวยมากงามมากค่ะเป็นลายไทยนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นค่ะ 1,800 บาทค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมกับ สำหรับเป็นของขวัญของฝากนะคะ ค่ะใกล้ปีใหม่มาแล้วค่ะ ค่ะมองหาของสวยๆค่ะฝากเป็นของขวัญค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมองหาของสวยๆค่ะฝากปีใหม่นะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะหมี่ขั้นก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะออกมาแต่ละชุดออกมาแต่ละแบบก็สวยค่ะ ค่ะขั้นแบบ ค่ะขั้นแบบเป็นหมี่ชฎาค่ะเหมือนขอชฎานะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะอยากเห็นภาพนิ่งค่ะเวลาท่านทักมานะคะให้ add ไลน์ค่ะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ add ไลน์กันกับคุณแม่ค่ะคุณแม่จะส่งภาพให้ดูนะคะว่าท่านทักมาตรงปกกันไหมโอเคกันไหมค่ะ ค่ะถ้าคุยกันทางโทรศัพท์คุยได้ค่ะแต่มันไม่เห็นภาพนะคะ ค่ะคุณแม่ฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปนั่นแหละแต่ว่า ค่ะเราต้องค่ะนี้ค่ะ ค่ะเราต้อง add ไลน์ค่ะมันจะได้เห็นภาพผ้าด้วยกันค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมีขอค่ะเป็นขอขั้นนะคะไอเป็นขอค่ะขอก้นหอยล้อมค่ะล้อมสวยนะคะ ค่ะขอก้นหอยพื้นผ้าเป็นออกโทนสีชมม่วงชมพูค่ะ ค่ะขอก้นหอยล้อมดวงพระอาทิตย์นะคะสวยงามมากดูดีดูเด่นนะคะค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,800 บาทค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลด้วยลายบายสีค่ะ ค่ะบายสีนี่ค่ะเป็นลายที่เป็นมงคลนะคะค่ะลายบายสีค่ะเราจะมีงานค่ะมีงานค่ะงานมงคลทุกๆอย่างต้องทำบายสีกับไหว้เทวดาฟ้าเจ้าค่ะ ค่ะแล้วก็มันเป็นภาพเป็นหุ่นมาแบบนี้ก็ ค่ะมีแต่คำว่าดีนะคะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลด้วยลายบายสีค่ะ ค่ะ1,000ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทนะคะนี่ก็ลายนาคน้อยค่ะแบบขั้นนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะค่ะผสมกันกับลายโฮนค่ะค่ะเป็นโฮนขั้นช่องกลางนะคะ ค่ะภาพคุณแม่ยกเร็วยกไวค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเพราะว่ามันคลิปมันยาวค่ะคุณแม่ก็ ทำงานแบบค่ะถ้าเราไม่ยกไวค่ะตัดคลิปนะคะถ้าคลิปเรายาวจะตัดค่ะ ค่ะคุณแม่รีวิวค่ะ ค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,000 ค่ะ ค่ะเป็นสีแดงคลั่งนะคะพื้นผ้าสีแดงคลั่งค่ะสวยมากค่ะเป็นขอค่ะ ค่ะมีขอค่ะ ค่ะขอดอกแก้วค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะขอดอกแก้วค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ อันนี้ค่ะเป็นแดงคลั่งนะคะ ค่ะสีแดงคลั่งค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะมีแต่ผืนสวยๆค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางแต่ผ้าไหมนี่แหละค่ะดูทีไรมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นหมี่ขอแบบประยุกต์ใหม่เหมือนกันนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมมากค่ะ ค่ะมีขอประยุกต์ใหม่นะคะพื้นผ้าเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ 1,800 บาทนะคะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมีขอขั้นค่ะสวยงามมากค่ะ 1,800 บาทค่ะเอาไปเป็นของขวัญฝากให้กับยายกับย่าของเราช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะใกล้จะเข้าปีใหม่ละค่ะมองหาของขวัญของฝากค่ะไป ฝากให้ญาติพี่น้องค่ะคุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็นางน้อยค่ะโอเคนะคะลายนางน้อยนี่ค่ะสวยยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะวันนี้ผ้าขึ้นราคา 1,800 บาทนะคะ ปกติคุณแม่จะขาย 1,750 ค่ะไปเอาผ้าเที่ยวนี้ค่ะ ค่ะเพราะว่าของนี่ค่ะช่วงไอเทศกาลไอช่วงปีใหม่ใกล้ปีใหม่หรือค่ะออกพรรษามานี่ค่ะของจะดีดตัวขึ้นค่ะพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเดินหาซื้อผ้าไหมค่ะ บางทีก็ไปเข้าในงานโอท็อปนะคะช่วงหมดฤดูฝนนี่ค่ะเพราะว่างานโอท็อปก็บ่อยค่ะ จะจัดทุกขึ้นทุกจังหวัดตัวเองค่ะขึ้น ที่ผ่านไปนี่ก็งานช้างค่ะผ้าไหมก็เลยดีดตัวค่ะ ค่ะพ่อค้าแม่ค้ามองหาผ้าไหมไปขายในงานค่ะงานโอท็อปงานเทศกาลงานกาชาดทุกแห่งทุกหนนะคะ ค่ะถ้าฤดูหมดฤดูฝนเนี่ยค่ะมันจะมีงานเยอะค่ะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาจะเดินหาซื้อผ้าไหมกันแย่งผ้าไหมกันนะคะ ค่ะคนทอก็ได้จังหวะคนทอค่ะช่วงนี้ค่ะ เขาก็ดีดตัวขึ้นค่ะดีดตัวขึ้นอีก50 บาทค่ะคุณแม่ก็ต้องตามเขานะคะ ค่ะปกติคุณแม่ขาย 1,750 วันนี้ได้ขาย 1,800 ค่ะไปเอาผ้าเที่ยวนี้ค่ะดีดตัวขึ้นอีก50 บาทค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่เห็นเขาไปซื้อค่ะ ซื้อทีละเยอะมากค่ะคนละ 200,000 300,000 ค่ะส่งเอาไปส่งบางทีเข้าไปหาส่งนะคะงานในงานโอท็อปค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกค่ะค่ะผืนผ้าเป็นสีโกโก้ค่ะสีน้ำตาล ค่ะสีม่วงเข้มค่ะ ค่ะออกม่วงค่ะออกม่วงเข้มนะคะ ค่ะลายผ้าแต่ละลายนี่ค่ะให้ท่านดูกับคุณแม่ลักยกนะคะ ค่ะแม่ลักจะหยิบยกขึ้นมาค่ะท่านชอบลายไหนถูก ชะตาในลายไหนก็โทรทักโทรแจ้งค่ะเพราะว่าการมัดหมี่เนี่ยค่ะเขาจะพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ เขาจะไม่ได้ซ้ำผืนเก่าค่ะ เหมือนปีที่แล้วก็ยอดฮิตติดอันดับก็เป็น100 ดาวเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะพัฒนาการด้านมัดหมี่ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นเบอร์ 7นะคะ ค่ะสวยค่ะเหมือนเป็นลายเก่าลายโบราณพวกนี้ค่ะสวยค่ะแต่ออกโซนสวยนะคะเป็นสีค่ะ ค่ะสีน้ำตาลไหมนะคะค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,800 บาทค่ะเนื้อผ้าหนาดีค่ะหนานิ่มแน่นนะคะเนื้อผ้าแน่นมากค่ะ ค่ะเป็นผ้าครับเกรดค่ะพวกนี้ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,800 บาทนะคะพื้นผ้าเป็นสีค่ะออกเป็นสีน้ำตาลไหมค่ะสวยนะคะ ค่ะใส่กับเสื้อสีขาวนะคะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะสำหรับท่านที่จะเป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยนี่ค่ะเหมือนอย่างนี้ค่ะเขาก็พัฒนาการด้านมัดหมี่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะค่ะเอาลายโฮนมามัดใส่ตรงกลางนะคะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นลาย ค่ะเหมือนลายขอค่ะขอหันหน้าใส่กันนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะเพราะว่าช่างเขาจะเสริมเติมแต่งขึ้นไปเรื่อยๆค่ะทำให้มันสวยดูดีดูเด่นนะคะการมัดหมี่ค่ะเขาจะไม่ซ้ำรอยแต่แบบเก่าค่ะเขาจะ พวกช่างมัดหมี่นี่ค่ะเขาจะพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายออกใหม่ค่ะพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะรหัส5นะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีม่วงแก่นะคะม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ค่ะลายสวยค่ะลายมัดใหม่พัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะดูแลเหมือนผีเสื้อเหมือนลายดอกไม้ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะท่านมักท่านชอบก็โทรทักโทรแจ้งค่ะแล้วก็ท่านก็ add ไลน์ด้วยค่ะคุณแม่จะส่งภาพผ้าให้นิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะ 1,800 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,800 บาทท่านอยากไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะหรือท่านซื้อไว้บ้านเยอะๆก็ได้ค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะเอาติดบ้านไว้เยอะๆค่ะเวลาลูกหลานเป็น ค่ะมันเป็นมรดกตกทอดได้ค่ะผ้าไหมค่ะเป็นมรดกให้ลูกให้หลานไปก็เป็นมรดกคือของที่ขายได้ค่ะ ค่ะผ้าไหมขายได้จำนองจำนำได้ค่ะไม่มี แบบให้ลูกให้หลานไปแบบนี้ค่ะลูกหลานไม่มีเงินก็เอาไป ไปจำได้ค่ะ ไปขายต่อได้นะคะเขาเรียกมรดกค่ะ ค่ะลูกหลานแต่งงานเป็นเหย้าเป็นเรือนไป คุณแม่อยากให้ลูกให้หลานไป ค่ะไปเป็นไอ้ต้นทุนก็ ซื้อไว้ในบ้านเยอะๆก็ได้ค่ะ จะได้แบ่งลูกแบ่งหลานใช้ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะเราแบ่งให้ลูกให้หลานเราไปค่ะ ไปเป็น บ้านเฮ้าคนถามว่าไปพ่อแม่ให้ไปเป็นมูลเป็นมั่งคนว่า ค่ะท่านี้ก็เป็นมรดกเป็นให้ลูกให้หลานแบบ ค่ะเป็นออกบ้านออกเรือนก็ให้เป็นกำลังใจค่ะ ค่ะงานของอีสานบ้านเฮ้าก็คือ ให้ผ้าไหมสินไหมไปเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานจ้ะ ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ รหัส4ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ค่ะมองดูนะคะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนี้ขอเขาเรียกว่าขอท้องโตค่ะ ถ้าคุณแม่เรียกว่าขอศิรามณีค่ะ ขอท้องโตก็สวยนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ผืนผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะสวยค่ะ งามเลิศหรูดูเด่นมากนะคะ ค่ะขอท้องโตค่ะ ขอศิรามณีก็เรียกค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะพื้นผ้าผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะเป็นไหมน้อย 100% ค่ะ ทางไหมบ้านค่ะเป็น ค่ะทางเส้นยืนเป็นไหมจุนค่ะ ทางเส้นพุ่งเป็นไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อย 100% ค่ะ ไม่มีคำว่าไหมปลอมนะคะ ค่ะบางท่านก็ถามมาว่าไม่ล่ำใช่ไหมปลอมไหมไม่มีค่ะ ไม่เคยเห็นไหมปลอมค่ะ เวลาเคยเห็นแต่ไหมแท้ค่ะ ไม่เคยมีนะคะ ไหมปลอมนะคะ เพราะว่าท่านทอผ้านี่ค่ะ มันจะรุ่นสู่รุ่นหลานสู่หลานตั้งแต่ บรรพบุรุษของเรารุ่นคุณยายคุณทวดของเรานี่ก็ พอคุณยายรุ่นนั้นค่ะท่าน แก่ไปแล้วทำไม่ได้ก็รุ่นสู่รุ่นหลานสู่หลานค่ะ จะสืบรุ่นค่ะ เขาจะไม่ทำให้ ภาพพจน์มันเสียค่ะ ต้องมีแต่ไหมแท้เอามาขายค่ะ ค่ะต้องทำด้วยไหมแท้นะคะ ค่ะไม่มีไหมปลอมค่ะ เนื้อผ้านิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ นี่ก็ทางน้ำไหลค่ะเขาเรียกว่าลายนางงามค่ะ ค่ะทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่คุณแม่เรียกนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,800 บาทค่ะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เนื้อผ้าค่ะ ค่ะเป็นของแท้ 100% ค่ะ เป็นไหมน้อย 100% ของแท้ 100% นะคะ ค่ะไม่มีคำว่าไหมปลอมค่ะ บ่เคยเห็นไหมปลอมจังไหมปลอมเป็นจังไหนจ้ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะก็นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะละหมายเลข1สวยงามมากค่ะเป็นลายไทยนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะนี่ก็สวยนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ งามเหลือหลายค่ะ ค่ะมีแต่คำว่าสวยนะคะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าปวดแข้งปวดขาบุญรักษาพาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ